Hello Camper นี่คือเรื่องเล่าชาวแคมป์เพราะทุกคนมีประสบการณ์การแคมปิ้งที่แตกต่างกัน
ชอบที่การนอนรถ อาชีพตอนนั้นผมยังไม่ได้ตั้งเป้า เพราะว่างานทำลูกค้าเราก็ต้องพัฒนาตัวเอง พัฒนาออกแบบเอง present เรื่องวางแบบทุกอย่าง
พี่ไก่เขามีคำพูดหนึ่งไม่เจาะแล้วก็ทำความต้องการของลูกค้า 1 ปีแต่คุ้มค่ากับการรอ
พี่ไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมไก่ปาเจโร่นะครับ ผมทำรถนอน SUV ครับผม
ก่อนที่พี่ไก่จะเริ่มมาทำรถนอนเนี่ย พี่ไก่ทำอะไรมาก่อนคะ
อ๋อ ตอนนั้นผมก็ ทำงาน ธุรกิจตัวเองการซ่อมมอไซค์ครับ เมื่อก่อนผมเปิดอู่ซ่อมมอไซค์อยู่ พอเราเปิดอู่มาได้ประมาณสัก10 กว่าปี ผมงานเหมาออกมาการท่องเที่ยวครับ มากางครั้งแรกก็กางเต็นท์ก่อน กางเต็นท์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆชีวิตของเราไปทุกสถานที่ครับ พอ เราเริ่มกางเต็นท์ขึ้นมา เริ่มเบื่อละ การขนย้ายการเก็บ ผมก็ได้รถปาเจโร่มาคันหนึ่ง คันนี้เป็นคันคู่ใจผม ที่
เป็นรถคันแรกเลยหรือเปล่า
คันแรกเลยครับผม
ที่เอามาทำรถนอน
ใช่ใช่ครับ แล้วผมก็ใช้รถคันนี้เป็นประสบการณ์การทำรถนอนในรถ ช่วงแรกก็ติดขัดหน่อย เราก็ทำไปเที่ยวไป อย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นผมยังไม่รับงานทำรถนอน SUV นะ ผมทำรถตัวเองก่อนการเที่ยว เที่ยวครั้งหนึ่งเราก็มาแก้ไขว่า เราจะนอนแบบไหนยังไงเนี่ย
ได้ไอเดียในการทำรถนอนของตัวเองมาจากไหนคะ
ก็จากการที่เราได้ท่องเที่ยวเนี่ยครับ เราก็ได้ขับรถไปเที่ยวทั่วไปเงี้ย เกิดการที่ว่า เราทำไงให้ ไม่ต้องขนของเยอะ ไม่ต้องนอนกลางเต็นท์แบบช่วงฝนตกเงี้ยเหนื่อย ผมก็เลยสร้างไอเดียขึ้นมา เอาไม้ถอดเบาะมั่งอะไรมั่งมาลองการทำนู่นดัดแปลงไปเรื่อยครับ จนมา เป็นที่นอนในรถได้ครับ
พี่ไก่ทำรถนอนโดยที่ใช้ไม้เข้ามา ดัดแปลงเนาะ
ครับ
ภายในอ่ะ พี่ไก่เป็นช่างไม้มาก่อนปะคะ
อ๋อผมไม่ได้เป็นช่างไม้เลยครับ
อืม
ผมเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์มาก่อน
แล้วเอาความรู้ตรงนี้มาจากไหน
ก็ความรู้เราศึกษาไปเองครับ ช่วงแรกเราก็ศึกษาไปเรื่อยไปเรื่อย
YouTube เหรอคะ
YouTube ผมจะไม่ค่อยได้ดู ผมศึกษาจากการที่เราไปกางเต็นท์ไปจอดนอนจะมีคนทำรถตู้ด้วย
จ้ะ
แล้วก็ศึกษาด้วยครับ
ค่ะ
ตัวนี้มา ครับ
สำหรับตัวปาเจโร่เนี่ยใช้เวลา ทำนานเท่าไหร่รถคันแรกที่เราทำเป็นรถนอน
คันแรกเหรอผมซื้อมา ผมใช้เวลาการท่องเที่ยวอยู่2 ปี ช่วงแรกนะ ผมก็ทำไปเปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนถอดเบาะมั่งออกมั่ง แล้วก็ ใส่ไม้ตัวนู้นตัวนี้ไปช่วง2 ปีครับ พอช่วง2 ปี การติดตลาด คนก็เห็นการผมนอนในรถ เขาก็ติดต่อผม แบบช่วงไปทำรถให้อย่างเงี้ยครับเอารถมาให้ผมทำเงี้ย ผมก็เริ่มเป็นธุรกิจขึ้นมาแต่ช่วงแรกก็จะติดขัดหน่อยเพราะเราต้องออกแบบมันไม่เหมือนรถเราเองละ รถเราเองนี่เราทำยังไงก็ได้จะเป็นไม้อัดไม้สนอะไรทั่วไปไม้ผลิตก็ที่ประกอบผมทำนะ พอเรารับงานขึ้นมาแล้ว งานจะไปอีกแบบละ เราต้องทำงานละเอียดขึ้นช่วงปีแรกผมจะเหนื่อยหน่อย เรื่องการออกแบบ ช่วงแรกปีแรกผมจะทำแปรปาเจโร่อย่างเดียว ตัวอื่นผมยังไม่ได้ทำเลย
ย้อนกลับไปนี่คือเริ่มมากี่ปีแล้วคะตรงนี้
ผมเริ่มมาตอนนี้ตั้งแต่ต้นมาถึงนี้ประมาณ4 ปีกว่า5 ปีนะครับ
ต้น
ผมอยู่ที่ชลบุรีผมเริ่มที่อยู่เพราะผมอยู่ชลบุรีมา งานผมทำอยู่ชลบุรีเริ่มจากชลบุรีเลยครับ
แล้วคนอื่นเห็นยังไงอะคะเห็นรถเราจากที่ไหน
ก็ช่วงช่อง YouTube มี YouTube ลง YouTube มั่งลงในเฟซบุ๊ก
อ๋อเริ่มทำ YouTube ก่อน
ใช่ครับแล้วก็ มีลง YouTube ของคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยครับ แล้วลงเพจของผมด้วย คนก็ติดตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเงี้ยครับ
จำได้ไหมคะว่าลูกค้าเจ้าแรกที่เข้ามาทำเป็นรถอะไร
ปาเจโร่เลยครับ
อืม
ช่วงแรกผมทำปาเจโร่อย่างเดียวเลยครับรุ่นของผมโดยเฉพาะเลยครับส่วนมากจะ ผมเสนอไอเดียให้ลูกค้าจะน้อยมากเพราะลูกค้าบางส่วนเขาจะ
ค่ะ
คิดไม่ออกว่าจะทำแบบไหนรถ SU เนี่ยมันทำยากกว่า เพราะว่าการออกแบบข้างในมันเป็นรถเล็ก การออกแบบลูกค้านี่ออกแบบยากมากเลยเขาไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงครับ ว่าจะไปแบบไหนนอนยังไงทำยังไง ผมต้องมา ออกแบบวางแผนเองหมดทุกอย่างครับช่วงแรกนะส่วนมากจะเป็นรถญี่ปุ่นรถเกาหลีที่เขาทำกันนะจะเป็นแนวรถตู้เยอะ แบบก็มีมั่งแต่ว่าส่วนการที่การออกแบบเราเนี่ยส่วนมากเราจะออกแบบมากกว่าช่วง2 ปีแรกที่ผมบอกอะ ออกความคิดออกแบบรถอย่างเดียวเลยครับ แล้วปาเจโร่ผมก็ พยายามออกแบบต่อเนื่อง ให้มันอยู่แบบพอดี แบบว่าสมบูรณ์แบบละเราจะไม่เปลี่ยนแบบละทุกวันนี้ผมจะไม่เปลี่ยนแบบปาเจโร่แล้วครับจะเป็นเซตนี้ตลอด แต่รุ่นอื่นทุกรุ่น แบบจะไม่เหมือนกันครับ งานที่เอารถมาจอดอย่างเงี้ยครับ
รุ่นแรกนอกเหนือจาก ปาเจโร่ คืออะไรคะที่ทำ
ที่ทำไปมันมีทุกรุ่นผมรู้สึกจำได้น่าจะเป็น โตโยต้าอินโนวานะครับ
เราใช้เวลานานไหมคะพอเป็นรุ่นใหม่ๆ
ผมทำอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ
อืม
เพราะการทำเราออกแบบจากในรถเลย
รวมออกแบบรวมประกอบ
ใช่
อาทิตย์กว่าๆเองเหรอคะ
ใช่การออกแบบของผมนี้จะไม่ได้ออกแบบจากคอมเลยนะ
อืม
ทุกคนเอารถมาจอด แล้วผมออกแบบให้ผมจะทำจากในรถเลย
วัด อืม
งานวัดในรถเลยแต่ผมจะไม่มีการจอดรถนะครับ
ค่ะ
งานตัดออกแบบวางทุกอย่างยกเข้ายกออกใช่ยก
เอกลักษณ์ของเราคือการไม่เจาะรถเลย
ไม่เจาะรถยกเข้ายกออกได้ครับของผมจะเป็นสไตล์นี้
อืม และอย่างที่บอกว่าตอนแรกเราหาไม้ที่ลงตัวอยู่นานมากมันเริ่มจากไม้อะไรแล้วปัจจุบันเป็นไม้อะไรอะคะ
ช่วงแรกการหาไม้ผมต้องงมหาไม้หลายแบบเลยครับ ว่ารถตัวนี้ ใช้ไม้แบบไหนหนาแบบไหน ขนาดนี้ แบบนี้ต้องใช้แบบนี้แบบนี้ช่วงนั้นผม ช่วงแรกทำปาเจโร่เลยนะ ที่ใหม่ๆผมเป็นไม้พาเลไม้อัดของผมเองนะรถที่ใช้งานตัวเอง พอเรามารับงาน ผมก็ต้องไปหาร้านละที่เป็นงานไม้สนนอกละ ว่าตัวไหนไม้ที่ไม่หนัก แล้วเบาแล้วทนก็มาจบที่ไม้สนนอกเลยครับ
แล้วจากตรงชลบุรี คิดยังไงถึงมา ตั้งรกรากอยู่ที่นี่เพื่อที่จะทำเป็นไร่ไก่ปาเจโร่
บังเอิญพอดีจังหวะ ผมได้มี ท่องเที่ยวด้วยกัน3คนที่อยู่บ้านล่างนะ ชวนมาเที่ยวเราก็ไปเที่ยวนดอนเนี่ยพอดีเขามาเจอที่นี่ เขาก็ชวนมาอยู่ แล้ว เผอิญผมก็ขับรถมาดูที่สถานที่ก็โอเคยังไม่คิดว่าจะมาอยู่นะ ก็ยังทำงานอยู่ที่นู่นเหมือนเดิมก็กะว่าจะไปไปมา แล้วจังหวะมันประจวบประเหมาะพอดีเราทำปุ๊บ ที่ชลบุรีมันแออัดใช่ไหมครับเป็นหมู่บ้านการทำงานมันก็ไม่สะดวกสบาย มันเป็นหมู่บ้านทองเฮาส์ติดๆอย่างเงี้ย ตัดไม้อะไรก็ไม่สะดวกแล้วก็พอมาได้สถานที่ตรงนี้ขยับขยายดีกว่า มันโล่งกว่าอากาศดีกว่าการตัดไม้ง่ายกว่าครับก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ครับ ที่นี่ครับโอเคเลยครับที่นี่ชอบมากแฟนก็ชอบมากมันเป็นที่ว่า ส่วนตัวมากเลยครับ เรา ไม่ต้องไปหาสถานที่แออัด การทำงานไม้ก็ปลอดโปร่งโล่งสบาย การลูกค้ามาที่นี่ก็มีสถานที่จอดนอนมีรถจอดนอนกว้างขวางกว่าที่นู่นไม่แออัดอย่างเงี้ยครับ
งานเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
งานเยอะผมสไตล์เนี้ยงานผมอะผมชอบทำสไตล์คนเดียวที่ว่างานผมจะออกแบบคนเดียวเลย ใช้มือ handmade อย่างเดียวครับ ผมจะไม่ลงทุนเรื่องเครื่อง CNC พวกนี้ ผมสไตล์ handmade อย่างเดียวครับมือใช้มือ ทำงานเลยครับ
เฉลี่ยต่อคันที่เข้ามาทำอะค่ะใช้เวลาเท่าไหร่คะ
คันหนึ่งก็ประมาณอาทิตย์กว่าที่ผมบอกครับ แต่ถ้าเป็นปาเจโร่ชุดหนึ่งเนี่ย ผมจะเป็นรอบรอบละ6คันอย่างที่ติดตั้งแบบนั้นนะครับ ผมทำไว้เลย6คัน
แล้วเราได้ลูกค้าเป็นรอบเป็นรอบอย่างนี้มาจากไหนคะ
ก็ในเพจนะครับเขาก็โทรมาจองทุกวันครับอย่างเงี้ย ตรงนี้อยู่ประมาณเกือบ5ปีละ4ปีกว่าเกือบ5 ปี
มีวันหยุดไหมหรือว่าลูกค้าเข้ามาต่อเนื่องเลย
ลูกค้าเข้ามาต่อเมื่อส่วนมากลูกค้าถ้าเกิดไม่มาเขาก็จะโทรมา แล้วก็ จองคิว ทิ้งไว้ครับ ของผมจะมีทั่วประเทศเลยครับ ที่จองคิวกันไว้
ไกลสุดที่มาคือจากไหนคะ
ยะลาก็มี
อืม
ใต้สุดก็มีแล้วเหนือก็แม่ฮ่องสอน
อืม
อย่างเงี้ยมีทุกที่เลยครับ
อืม ก็ขับมาถึงตรงนี้
ขับมาที่นี่เลยครับ เนี่ย
คิดว่าอะไรที่ทำให้เขาต้องขับมาหาพี่ไก่ถึงที่นี่อะคะ
ลูกค้าของผมเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่ใกล้เกษียณหรือว่า60กว่า สูงอายุเนี่ยครับ เขาจะใช้รถของเขาเป็นประจำ ตัว SUV นะครับการขับการเที่ยวเขาจะง่ายกว่าการขับการ อะไรง่ายกว่าที่เขาใช้รถคันใหญ่ๆรถตู้เงี้ย วัยเกษียณนะครับแล้วก็การนอนก็นอนได้2คนส่วนมากคนวัยเกษียณนี้ลูกเต้าจะไม่ตามละ เตรียมออกเที่ยวแล้วครับ
เรื่องราคาเป็นยังไงคะราคา
ราคาผมทำอยู่ ไม่เกิน 29,000 30,000 เต็มที่เลยครับทุกรุ่นแล้วแต่แบบก็ลดลงมาถูกลงมาอย่างเงี้ยครับตามแบบ
เรทต่ำสุด
เรทต่ำอยู่ก็10,000 กว่าบาท
สำหรับรถอะไรคะประมาณ
ก็รถ SUV ทั่วไปนะครับมีหลายแบบหลายรุ่น
เล็กหน่อยไซส์เล็กหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับบางทีไซส์ใหญ่เขาก็อยากได้แค่ขนาดนี้ไม่เอาชุดนู้นชุดนี้เราก็ทำตามขนาดได้ครับ
คิวยาวไปถึงไหนล่ะคะตอนนี้
ของผมคิวปีนี้เต็มแล้วเขาส่วนมากเขาจะจองข้ามปีไว้เลยอย่างช่วงเนี้ยเขาจะจองทิ้งไว้เลยครับ ถ้าไม่จองเขาจะไม่ได้ทำ ของผมคิวของปีนี้นะ ที่ทำปีนี้ยังเป็นของปีหน้าอยู่เลยครับ ที่เขาจองทิ้งไว้ครับ <laughs> เนี่ยที่ไล่ทำอยู่เนี่ยครับเขาจองทิ้งกันไว้ครับ
คิดว่าความสุขในชีวิตตอนนี้คืออะไรคะ
ความสุขชีวิตผมตอนนี้ก็ถือว่าเราได้ทำรถได้มีความสุขได้เจอกับ อาทุกคนและก็พรรคพวกที่มาเที่ยวหาเรา และอยู่ที่นี่มันก็ได้เหมือนบรรยากาศเหมือนเรามาแคมป์ด้วยครับ และการเราที่เราได้ทำรถแคมป์ให้อาที่วัยเกษียณได้เที่ยวอย่างเงี้ย แล้วเราได้พูดคุยกับ อาด้วยครับอย่างเงี้ย
สุดท้ายให้ฝากถึงลูกค้าของไก่ปาเจโร่หน่อยค่ะ
อ๋อก็ฝากลูกค้าทุกคนนะครับ จากผลงานผมไก่ปาเจโร่ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับช่องเพจ Facebook ไก่ปาเจโร่ส่วน LINE ID ผมก็ SK350878 ส่วนติดต่อมือถือก็เบอร์โทร 0847818148ถ้าใครจะมาท่องเที่ยวมาจอดรถนอนที่นี่ได้เลยครับ เข้า Google Map ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าไร่ไก่ปาเจโร่ครับที่นี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่ไก่ปาเจโร่ทำรถนอน SUV นะครับทุกคนครับสวัสดีนะครับผม